นี่ไง นี่ไง นี่ไงเรียบร้อย อือหือโดน อือหือข้ามมาตรงหน้านี่เลย นี่ไง เรียบร้อย สวัสดีครับผม สวัสดีนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะนาเป่าฮะ วันนี้ก็พาออกมาตกปลาช่อนครับผม วันนี้ก็พาออกมาใกล้ๆบ้านครับผม ออกมาก็ช่วงห้าโมงเย็นได้แล้วฮะ กับบรรยากาศฝนจะตกครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเลยกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม เวลาน้อยครับผม ไปครับผม น้ำแห้ง น้ำแห้ง น้ำขุ่นหมดเลย กัด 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 นี่ไง นี่ไง นี่ไงเรียบร้อย โดน ตีไปที่แรกแล้วกัดไม่โดนครับผม ย้ำไปอีกเรียบร้อยเลย ปึ๊บ ปลาช่อนตัวอ้วนๆเลย ดูดิ นี่ครับผมไซส์สวยครับผมอ้วนๆแล้วครับผม ปลาเหมือนน้ำมันแห้งลงครับผมน้ำก็เลยขุ่นหน่อย นี่ครับผมถ้าตีตรงก็เรียบร้อยครับผมน้ำตื้นๆ โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บปลาตัวแรกก่อน มีตัวขยับเฮ้ยกัดแล้ว เรียบร้อย โอ้หลุด เฮ้ย หืม ตอนแรกนึกว่ามันกัดไม่โดน หลุดไปจนได้ กัดกัด กัดไม่โดนเฉยเลย อือหือโดน ตอนแรกนึกว่ากัดไม่โดน พอขยับสายกระตุกคันไปเลย โอ้โห เต็มปากสิ ส่งอย่างนี้ อึ๊บ อึ๊บ ไซส์อ้วนๆครับผมตัวนี้ นี่ไซส์ถือว่าใช้ได้ครับผม สวยดีครับผมตัวนี้ ปลาอ้วนดีมากครับไม้นี่ นี่ครับผม เข้าไปเต็มปากเลย โอเคครับผม ตัวที่สองแล้ว เก็บปลาก่อน อื้อหือ ข้ามมาตรงหน้านี่เลย นี่ไง เรียบร้อย ตัวไม่ใหญ่มากครับผม แต่ไซส์อ้วนดีมากปลา ขี่รถเปลี่ยนหมายมาครับผม มาเจอตรงนี้สวยๆเลย นี่ครับผม ไซส์อ้วนๆนี่แหละครับผม ตัวที่สาม เก็บ โอเคฮะนะนะฮะกลับบ้านกันดีกว่าครับผม หมดเวลาแล้วฮะวันนี้ ค่ำแล้วฮะ สรุปผลงานวันนี้ก็มีผลงานสามแต้มครับผม กว่าจะมาถึงหมายก็ค่ำแล้วครับผม ออกมาก็ สี่โมงกว่าห้าโมงแล้วฮะ มาถึงหมายก็คือคนเริ่มปักเบ็ดกันแล้วครับผม มันก็เลยกวนปลาปลาก็เลยไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มีโอกาสเดี๋ยวกลับมาซ้ำหมายนี้ครับผม ใครจะเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องลาแล้วครับผมไปละ